เห็นได้ไพ่ถาม เอ่อพี่ผู้พี่ชื่ออะไรใช่ถามพี่ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหมพี่วรช่องหนูเดาถูกไหมงวดเนี้ย พี่เหรอพี่ชื่อสุค่ะชื่อสุครับ พี่ชื่อสุครับ พี่ผู้หญิงชื่ออะไร ใช่ปะ ลูกสาวแม่ ที่เขาถามเอาติ อ๋อ ผู้ผู้หญิงชื่ออะไร ผู้หญิง ชื่อไทย เขาชื่ออรวรรณ ใช่โอเค ผู้หญิงชื่อไทยเขาชื่ออรวรรณเขามีชื่อไทยชื่ออรวรรณ แต่ชื่อไอของของที่เนี่ย ชื่อโซเฟีย นามสกุลฮันเซน เฮงเฮง แล้วเฮงคนที่ไหนครับ บอกป้าได้ไหมครับ เฮงพิมพ์มาอย่างเงี้ย ไม่เหมือนเฮงเฮงไม่เหมือนคนไทยเลยอ่ะ เฮงหัวเราะอะไรครับ ป้าไม่ได้แก่จนเลือนเลือนนะเฮง ที่เธอพิมพ์มาน่ะมันไม่ใช่ภาษาไทยมันเออใช่บางบางอันก็ภาษาไทยอยู่ แต่บางอันมันไม่ใช่ไง เออผู้ยอชื่ออะไร อ๋อหรือว่าหรือว่าสมัยนี้ประเทศไทยเขามีตัวย่อแบบนี้เหรอ เฮง จะเหนื่อยกับคนถาม หรือจะเหนื่อยกับคนอ่านดีนะ <laughs> แม่ อันนี้ก็สะกดอยู่ตั้งโดนเอาไหมมันก็ถามซื้อเอามันก็ถามซื้อลูกกันดอก เจออา มันอย่างนอกเจออาปะจินเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ไหม มื้ออื่น พี่วันละช่องพรุ่งนี้ไอ้อ้วนจะมาหา เดี๋ยวจะแยกข้าวเหนียวไว้ มีไอ้ แล้วมีไอ้นั่นไหม ไอ้อะไรนะไอ้มะเขือ สารพี ดีงามเลิฟสิบสองสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสามสิบล้านดวงใจนะคะ แล้วก็อีกสิบสองเลิฟ ทุกช่องค่ะ ป้ามีพ่อ ไม่มีครับ พ่อแม่ป้าเสียหมดแล้วครับ ขอบคุณ พี่สารพี่ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆให้หัวใจพลังบวกมากเนาะค่ะเนาะ สวัสดีครับ คุณสารพี พี่วันละช่อง วันนี้เห็นยายไพเขียน แกอยากขึ้นแต่หัวค่ำน่ะ เดี๋ยวกินนี่เสร็จก็จะรีบไปไปไปออกกำลังกายสักแป๊บหนึ่งกะว่าจะเอาออกสักครึ่งนาทีครึ่งครึ่งชั่วโมงพอไม่ออกนานหรอกวันวันเนี้ย ต้องไปออกต้องไปออกออกกำลังกายสักหน่อยไม่งั้นไม่ไหวแบบ เส้นเส้นมันตึงหมดไหมหืมหืมทำงานค่ะ คนสวยขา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 มันผู้ใดนอกไปที่เนาะมาเอิญมาเอิญให้เจ้าบ้านขึ้นเอิกสิเนาะไปที่นี่เนาะทำงานค่ะ คนสวยขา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 แล้วกันมาฮะถามหาขาบ่จ้า <laughs> หรือจังใด